ชาวราศีพฤษภนะครับ จังหวะดาวราหูขยับโยกย้ายนะครับ ในช่วงของวันที่ 17 ตุลาในช่วงตอนประมาณ 6 โมงเช้า 22 นาทีนะครับ ใครที่ตื่นเช้าจะไปตักบาตรทำบุญอะไรก็ได้ แต่จะบอกทีนะว่าไม่ใช่ทำได้วันเดียวนะ เพราะว่าดวงของเราคือตัวเรา คือดวงของเรามันส่งผลกระทบกับเรานะครับ คือจังหวะดาวราหูนี่นะครับ อยู่แต่ละภพอยู่แต่ละช่องเนี่ยปีครึ่ง 18 เดือน เพราะฉะนั้นนะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับ ตอนนี้นะ ดาวเนี่ยเขาเรียกก่อนตอนนี้ราหูนะ มันยังนิดนึงนะ มันยังส่งผลช่วยเรานิดนึงนะ ตรงที่ว่าอะไรเขาไปอยู่ภพวินาศไง คือมันไม่ร้อนแรงมาก ดาวอื่นขยับไปอย่างเช่นมันจะอยู่ทับเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอาจจะรู้ว่าโอเค นิ่งได้หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถจะคิดวางแผนได้ แต่คราวเนี้ย จังหวะราหูจะขยับเข้าสู่จังหวะของลาภะนะครับ ในภพของลาภะคืออะไร คือข้อดีก็มีทุกคนจะบอกงี้นะ ดาวทุกดวงนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ไม่มีดาวตรงไหนนะครับ ทุกคนจะมีข้อดีอย่างเดียวล้วน 100% ไม่มีนะครับราหูเนี่ยนะครับบางคนก็ให้ทางลบเขาข้อดีก็มีแต่อยู่ที่ว่าคุณรู้จริงๆแล้วทำถึงหรือเปล่ารู้จริงๆคืออะไรดวงของเราโดยพื้นฐานดวงอะทุกคน จะออกไหมฮะต่อให้พูดมาตลอดเลยใช่ไหมใครที่ตามอาจารย์ไม่ว่าจะเขาเรียกว่าอะไรลัคนาหรือว่าราศีเดียวกันโดยเฉพาะในไม่ใช่ลัคนานะเพราะว่าราศีไม่เห็นดาวข้างในนะครับมันจะมีดาวนะครับที่แตกต่างกันที่ดาวมันโคจรน่ะในช่วงจังหวะนั้นๆนะครับคือของเรา ไม่เหมือนกันทุกคนอยู่เขาเรียกว่าแต่ละพศคือแล้วแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าดาวมันเดินตลอดนะคะเพราะฉะนั้นนะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้แบบลึกๆชัดๆนะครับก็ให้มาเจาะเฉพาะดวง วันนี้เอาคร่าวๆไปก่อนนะทุกคนนะแล้วดูดวงอาจารย์ทำไมครับไม่มีพิธีกรรมไม่ขายของนะครับเน้นดวงเป็นหลักวางลงนะครับจากวันที่เดือนพศสำคัญเลยคือเวลาเกิดและนะครับบอกล่วงหน้าไปอีกแบบ3เดือน6เดือน12เดือน ทุกคนจะไปวางแผนชีวิตได้อย่างตรงๆจริงๆจากพื้นฐานดวงของตัวเองแนะนำว่าให้มาคุยกันนะครับทุกคนคราวนี้นะครับจังหวะราหูที่เขาย้ายไปเนี่ยนะอาจารย์บอกว่ามันจะทำให้ทำไมชาวราศีพฤษภนะครับคือรู้สึกใจร้อนง่ายขึ้น นะครับเซนส์จะกลับมามากขึ้นจะมีเซนส์ในการจับผิดตรวจสอบรู้สึกอะไรเร็วแต่คราวนี้คือมันเยอะไง อารมณ์มันเยอะ ความรู้สึกมันเยอะมันจะเหมือนอยู่ไม่ถูกไม่ติดที่ไม่อยากอยู่อยากจะมีการมูฟหรือต้องมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาใช้คำนี้ นะคะเพราะว่าจังหวะราหูมันส่งผลแล้วแต่ว่าราหูเนี่ยโดยพื้นฐานดวงนะครับเขาเรียกว่าภพ12ภพของในลัคนานี้คือมาจากเรื่องงานและเป็นลาภะคืออะไรอาจจะมีการเดินทางเรื่องงานมากขึ้นแต่คราวนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าจังหวะดาวพฤหัสยังตกอยู่ในช่องวินาศ นะครับแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะต้องเป็นงานที่อาจจะเป็นแบบว่าเบื้องหลังใช้คำนี้เบื้องหลังหรือว่าอะไรที่มันเป็นการซ่อนเร้น ยิ่งถ้าเกิดว่าเราต้องไปทำอะไรนะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการซ่อนเร้นน่ะมันรู้สึกว่าอาจจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย สิ่งสำคัญเลยนะครับว่าต้อง save ตัวเอง นะ ทุกคนชาวราศีพฤษภนะครับ ต้อง save ตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญเลยนะจะบอกงี้ว่า อย่าไปรู้สึกให้มันตระหนกตกใจหรือว่ากลัวมากจนเกินไปนะครับ ขอให้ทุกคนเอาข้อนี้เขาไปใช้คืออะไร เราจะทำงานเก่งขึ้น เราจะคิดงานเก่งขึ้นนะครับ แล้วเราจะตรวจสอบงานเก่งขึ้น และเราจะเขาเรียกว่าโปรโมตตัวเอง หรือเราเองต้องทำการโปรโมท หรือถ้าเกิดว่าใครทำค้าขายนะคะ ถ้าเราโปรโมตตัวเองได้ก็มีโอกาสขายของได้เงินก้อนใหญ่ล็อตใหญ่ชัดเจน เพราะว่าราหูนะครับ จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้ก็คิดดูสิว่าต้องผ่านไปอีก เขาเรียกว่าอยู่ช่องละปีครึ่งอ่ะ ผ่านไปอีก11ช่องอ่ะ ก่อนเขาจะวนมา เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่กำลังทำการค้าการขายหรือธุรกิจอยู่นะครับ อาจารย์บอกเลยนะว่า ถ้ามีโอกาสให้มาคุยกันนิดนึงว่าพื้นฐานของตัวเองจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงเอาแบบละเอียด แต่ถ้าเกิดตอนนี้คร่าวๆนะครับ คือเริ่มต้นให้มีกำลังใจนะครับ ให้ทำงานแต่คราวนี้คืออะไรราหูมันคือการลุ่มหลงไง เหมือนกับว่าเราได้มากแล้วเราไม่พอหรือเราเขาเรียกว่าอะไรเหมือนอารมณ์เหมือนจะเอาของมาเยอะต้องสั่งอีกสั่งอีก แต่เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะขายหมดหรือเปล่านึกออกไหมอันนี้ก็ถือว่าเข้าขายนะคะเขามาเร่งแล้วเราล็อตใหญ่ต้องสั่งอีกสั่งอีก เพื่อให้ได้ราคาถูกแล้วของก็มากองอยู่ในโกดัง อันนี้พลาดนะคะ ถ้าเกิดว่านะคุณนะ อยากก็เรียกว่าอะไร อยากก็แบบลึกๆชัดๆนะคะ ทุกคนให้รีบมาคุยกันอาจารย์มองว่านะครับ จังหวะของชาวราศีพฤษภเนี่ย ยังมีโอกาสหรือว่าด้วยจังหวะของดาวเสาร์อะไรก็ตามนะครับ ยังมีโอกาสในเรื่องของงานการที่ดีอยู่นะครับ แต่อย่างที่อาจารย์บอกไงว่า แล้วคุณฐานดวงแต่ละคน อายุแต่ละรอบอีกอะถ้ามีโอกาสมาคุยกันกับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ